ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่จัดกิจกรรมวันเด็กวันนี้
ทำให้เด็กๆมีความสุขบ้างครับ ขอบคุณครับ มีหลายอย่างครับซุ้มอาหารของเล่นอะไรเนี่ย แล้วกิจกรรมบนเวทีอะไรด้วยครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่จัดงานวันเด็กให้ผมในวันนี้ครับ
จัดใหญ่สน.ลาดพร้าวร่วมกับคณะกตตรจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มุ่งหวังให้เด็กเติบโตรู้หน้าที่ความรับผิดชอบต่อสังคม ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา พันตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวเดินทางมาเป็นประธานการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าว โดยมีคุณธนภักดิ์สิริประภาเจริญ ประธานกตตรสน.ลาดพร้าว คุณชรันภักดิ์เชิดชูกิจกุล ประธานที่ปรึกษากตตรสน.ลาดพร้าว พร้อมด้วยคณะกตตรเข้าร่วมกิจกรรม ภายในงานมีการจัดกิจกรรมมากมายอาทิเล่นเกม แจกของขวัญเลี้ยงอาหารเด็กและผู้ปกครองที่มาร่วมงาน รวมทั้งมีการมอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการตำรวจด้วย บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานร่าเริงของเด็กๆที่มาร่วมงาน โดยส่วนใหญ่เป็นครอบครัวของตำรวจ และบางส่วนเป็นเด็กๆที่พักอาศัยอยู่บริเวณข้างเคียง และผู้ปกครองที่มาร่วมงานต่างดีใจที่พันตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการ ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าว พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ให้ความสำคัญจัดงานวันเด็กสร้างความประทับใจรอยยิ้มให้กับเด็กๆ พันตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการผู้กำกับสน.ลาดพร้าวกล่าวว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของเด็ก และเยาวชนพวกเขาเหล่านี้จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของสังคม และเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้าในอนาคต เป็นลูกหลานของเราที่ต้องให้ความสำคัญ จึงมีการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น การจัดกิจกรรมวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชื่อว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันนี้ทั่วประเทศ จะทำให้เด็กและเยาวชนได้รับความอบอุ่น
วันนี้เราก็ได้มีการทำกิจกรรม ที่มีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำดื่มแล้วก็ของรางวัลมากมายที่ทางสน.ลาดพร้าวได้ร่วมกับทางคณะกรรมการกตตรนะครับของสน.ที่ได้ร่วม ได้ร่วมกันที่จะทำเพื่อเด็กเพื่อเด็กไทยให้ผู้ปกครองหรือให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของเด็กแล้วก็ เพราะว่าเด็กเราเนี่ย ทุกคนนะครับที่ที่มาร่วมอยากให้มีความสุขแล้วก็ ถือว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็ ให้เด็กในวันนี้เนี่ยอยากให้เป็นเด็กที่ดีในอนาคตแล้วก็ แล้วก็ให้เป็น เยาวชน และหรือพลเมืองไทยที่เข้มแข็งต่อไปครับ
แจกรางวัลด้วยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าทุกคนแบบมีรอยยิ้มกันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เอ่ออยากจะขอให้วันเด็กปีนี้นะคะ เป็นวันเด็กที่เด็กๆทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกสนานไปกับกิจกรรมทุกอย่างที่สน.ลาดพร้าวจัดให้ กับคำขวัญวันเด็กปีนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้นะคะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเด็กสมัยนี้นะคะ โตมากับความแตกต่าง แล้วก็ได้เห็นความแตกต่างความหลากหลายอย่างมากมายนะคะ ก็อยากให้ทุกคนความแล้วความต่างซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็สนับสนุนประชาธิปไตยในรูปแบบที่สร้างสรรค์ค่ะ
นอกจากนี้ยังเชื่อว่าการจัดกิจกรรมวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั่วประเทศ จะทำให้เด็กและเยาวชนได้รับความรัก ความอบอุ่น ความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ร่วมสนับสนุนของขวัญวันเด็ก และจะทำให้ทุกคนรู้สึกตระหนักถึงความสำคัญ ในบทบาทหน้าที่ของตนเองที่มีต่อครอบครัว ชุมชนและสังคมในโอกาสต่อไป ดังคำขวัญของท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้ส่งคำขวัญวันเด็ก มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย ทั้งนี้สถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวได้กำชับให้ตำรวจเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็ก ให้ความรู้ความสนุกสนานกับเด็ก พร้อมกับดูแลความปลอดภัยของงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ค่ะ ชลันพักเชิดชูกิจกุลนะคะ อดีตประธานกตตรสนลาดพร้าวค่ะ และปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ปรึกษา
ไม่ใช่ขี้ไปหาอะไรกินแล้วในห้องน้ำอ่ะ
กตตร สนลาดพร้าว ประธานอนุกทมบกนสี่ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้
สามสี่แปดได้แล้ว
มีความ
สามสี่หก
ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มาจัดงานวันเด็กที่ที่สนลาดพร้าวค่ะ
เปลี่ยนเป็นลิงเหลือผู้ชาย
วัตถุประสงค์ของเราก็อยากให้เด็กแล้วก็ประชาชน
ไหนก็เอาลิง เอาอะไรครับเอาลิงนี่เหรอ
ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ่า
ก็ได้มา ที่สน เพื่อมาแบบคือเป็นวันเด็กกันนะคะ
สามสี่หกครับสามสี่หก
ก็จัดให้เด็กเต็มที่อะค่ะ
สามสี่แปดมายัง เมื่อคืนนี้มีคนมารอตั้งแต่ตีสี่ใครได้เบอร์หนึ่งขึ้นมาเลยครับ เบอร์หนึ่ง
ที่มาคนแรกครับ
รับหนึ่งพันบาทจากท่านประธาน เบอร์หนึ่งครับ มาโต๊ะใสมารับแล้วก็ไปนอนอ่าเออ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด